สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดาริชมนประเสริฐสัง อยู่ชั้นป สี่ทับสามเลขที่ สิบห้า วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องจรวดลูกโป่งค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมคือ หนึ่ง เชือกหรือด้าย สอง ลูกโป่ง สาม กระดาษกาวหรือว่าเทป สี่ หลอด ห้า กรรไกร แล้วเราจะมาเริ่มทำการทดลองกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังติดลูกโป่ง ติดลูกโป่งกับหลอดอยู่นะคะ ลูกโป่งเราติดตำแหน่งกลางอยู่ค่ะ แล้วเราจะมาเริ่มปล่อยกันนะคะ แล้วเราจะมาเริ่มปล่อยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปตอนนี้เราจะมาปล่อยตรงปลายนะคะ ลูกโป่งที่ติดอยู่ตรงปลายปลายหนึ่ง สอง สาม ต่อไปนะคะ เราจะมาปล่อยตรงท้ายลูกโป่งที่ติดท้ายๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม สรุปได้ว่าเมื่อเราติดลูกโป่งไว้ตรงกลาง แล้วก็จะได้ไกลความยาวมากที่สุด แต่เมื่อติดลูกโป่งตรงใกล้ๆที่ตรงที่เราเป่า จะมีความยาวรองลงมา และเมื่อเราติดลูกโป่ง เมื่อเราปล่อยลูกโป่งที่เราติดไว้ตรง ตรงปลายปลาย แล้วก็จะปล่อยได้ใกล้ที่สุดค่ะ ขอบคุณที่รับชมการทดลองครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ